อุ้ยตาย ซีรีส์จะมาแล้ว รีโมท โอ๊ย แม่ไปเก็บรีโมทไว้ที่ไหน คุณผู้ชมเคยเป็นไหมคะ ว่าแบบว่าละครกำลังจะมาถึงแล้ว แต่เราหารีโมทไม่เจอไม่รู้ว่ารีโมทเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แล้วแบบว่าฉากสำคัญกำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันว่าจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นและไม่พลาดละครเด็ดละครดังได้ยังไง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LG Thailand ค่ะ ช่องที่จะมอบความรู้บอกวิธีการใช้งาน รวมถึงฟังก์ชันลับนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบก่อนใคร และก็รู้ลึก รู้จริง รู้ถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าของ LG ได้ก่อนใครแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะอายเนี่ยก็ได้รับหน้าที่เนาะในการที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ในการใช้ LG ThinQ กับทีวีของ LG นั่นเองค่ะใครบ้างเอ่ยที่แบบว่าพบเจอกับปัญหาแบบเมื่อกี้บ้างว่าเฮ้ยดูหนังอยู่ดูละครอยู่แบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนช่อง อยากจะเพิ่มเสียงลดเสียง แต่ว่าหารีโมทไม่เจอจำไม่ได้ว่าเอาไปไว้ไหน ลืมไปแบบเอ้ยพกไปที่ครัวหรือเปล่า หรือว่าพกไปเข้าห้องน้ำด้วยหรือเปล่า เราจะพกรีโมทเข้าห้องน้ำทำไมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเชื่อมต่อยังไงใช้งานยังไงนะคะง่ายมากๆคุณผู้ชม และต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า LG ThinQ เนี่ยเขาสามารถใช้แทนเป็น Magic Remote ได้อีกด้วยสำหรับทีวี LG รุ่นที่ไม่มี Magic Remote แถมไป ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากจะซื้อใหม่ซื้อ Magic Remote เพิ่ม ก็หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะคะ ซื้อแยกได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครไม่อยากซื้อ คุณสามารถใช้แอปพลิเคชัน LG ThinQ เนี่ยแหละ ทดแทนเป็น Magic Remote ได้เช่นเดียวกัน แล้วบอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆ เพราะเราไปไหนเนี่ยเราก็จะพกโทรศัพท์ไปด้วยทุกที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีโมทของเราเนี่ยไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้งานให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันนะคะ ว่าวิธีการใช้งานเวลาเชื่อมต่อหรือว่าดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ยังไงบ้าง แอปพลิเคชัน LG ThinQ นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยค่ะ ถ้าเป็น Android ก็สามารถเข้าไปที่ Play Store ได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บ search คำว่า LG ThinQ นั่นเอง และกดนี่เลย กดติดตั้งได้เลยนะคะ และก็รอให้เขาเนี่ยทำการติดตั้งให้บนโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าของ LG เนี่ยได้ทุกประเภทเลย ที่มีเครื่องหมาย Wi-Fi หรือมีเครื่องหมาย ThinQ อยู่บนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า หรือแม้แต่ Audio Soundbar ต่างๆ รวมไปถึงตู้เย็นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ThinQ. Always got it.
Makes you cool.
You want to break your daily routine. Sometimes life is boring. So that's why I am here. ThinQ is easy. ThinQ is fun. ThinQ is casual. ThinQ is worry free.
Get personalized and proactive care. LG ThinQ Smart Application.
พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ ที่แอปพลิเคชัน LG ThinQ ค่ะ หน้าแรกนะคะ เราก็สามารถกด skip ไปได้เลย หรือว่าอยากจะกด next ดูต่อไปว่าเขาเนี่ยสามารถทำงานอะไรได้บ้างนั่นเอง คุณผู้ชมสามารถ sign in ของตัวเองได้เลยนะคะ นี่เลย ไม่ว่าจะเป็น sign in with LG หรือว่า sign in with email หรือแม้แต่ Facebook เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงการเปลี่ยนภาษาก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ได้ค้นหาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่เราเนี่ยได้เปิดแล้วก็มีสัญลักษณ์ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยคุณผู้ชม nearby device นะคะ มีทั้งหมด 4 อันด้วยกันภายในบ้านของอายหลังนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเปิดติด Wi-Fi กันทั้งบ้านเลย คุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยค่ะ นี่เลย TV OLED 55 B1 นะคะ เราจะเชื่อมต่อกับทีวีนั่นเอง เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นโค้ดเป็นพินนะคะ มาที่หน้าจอโทรทัศน์ของเราเนาะให้เราเนี่ยใส่รหัสให้ตรงกัน นั่นก็คือนี่เลย แล้วก็กด next ค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่านี่เลยเขาจะขึ้นโชว์ให้เราได้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยทีวีเนี่ย on อยู่นั่นเองก็คือเปิดอยู่นะคะ แล้วเราจะใช้แทนเป็นรีโมทได้ยังไง นี่เลยค่ะ นี่คือหน้าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนาะที่สามารถแทน Magic Remote ได้เลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่าบนทีวีก็เพิ่มเสียงให้เราด้วย ลดเสียงก็ได้ ง่ายมากนะคะ รวมไปถึงปุ่ม Home เห็นไหมว่าสามารถมาที่หน้า Home ของเราของทีวีได้เช่นเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถใช้แทนเป็น Magic Remote ได้ ก็คือต้องมี pointer ไร้สาย ซึ่ง แอปพลิเคชัน LG ThinQ ก็สามารถเป็น pointer ไร้สายให้กับเราได้ เห็นไหม นี่คือแบบว่าเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวบนหน้าจอโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เขาก็จะไปโชว์ที่หน้าจอทีวีของเรานั่นเอง เป็นยังไงคะ ใช้งานง่ายมากๆอ่ะเสียงเข้า เสียงเข้าไม่เป็นไร ปิดเสียงไปเลย ปิดเสียงก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ถนัด ไม่อยากจะใช้เป็น pointer ไร้สายนะคะ ก็สามารถกด นี่เลย กดเลื่อนซ้ายขวาได้เช่นเดียวกันนะคะ และตรงนี้ นี่ก็คือกดตรงกลางก็คือเราเนี่ยเข้าไปที่คอนเทนต์นั้นๆนั่นเอง กดออกกดกลับใช้งานง่ายมากผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละ อันนี้เป็นการกดช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 7 แล้วแต่เลยอยากดูช่องไหนก็สามารถกดตัวเลขได้เลยค่ะ รวมไปถึงนะคะไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็จะมีการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยคุณผู้ชม เขาสามารถรองรับเสียงเนาะได้ถึง 20 กว่าภาษาเลยทีเดียว และที่สำคัญภาษาไทยก็รองรับด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเนี่ยจะทำงานเสถียรเหมือนกันหรือเปล่า หนังตลก เห็นไหมเอ่ยว่าหนังตลกก็สามารถโชว์ขึ้นมาได้เผื่อบางท่านไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไรนึกชื่อหนังไม่ออกแต่รู้ว่าอ๋อเนี่ยหนังตลกหรือว่าหนังผีแบบนี้นะคะ ก็ search ไปเลยนี่เข้าได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Netflix Apple TV นะคะ ได้หมดเลยดูได้หมดเลยนะคะ ลงมาหน่อย dashboard ของบ้าน dashboard ของบ้านคืออะไร นี่ค่ะ dashboard ของบ้านนะคะ ก็เป็นการขนเครื่องใช้ไฟฟ้านะทุกอย่างนะคะของ LG เนี่ยมาไว้บนหน้าจอทีวีได้เลย อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะคะ device ที่เชื่อมต่อกับทีวีเนี่ยก็จะมี Huawei Mate ก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ Line TV Live TV นะคะ หรือว่านี่เลยเครื่องซักผ้านะคะ ฝาบนนะ 25 กิโลกรัมก็ได้เชื่อมต่อเอาไว้ด้วย เห็นไหมเอ่ยว่าเขาเนี่ยมีการเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามากๆ เท่านั้นยังไม่พอตรงหน้าจอทีวีที่เป็นหน้าจอดำๆตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมค่ะที่สมมุติว่าเราเนี่ยดูซีรีส์อยู่ แล้วเราต้องการที่จะดูว่าเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยทำงานไปถึงเมื่อไหร่แล้ว ตอนนี้แบบว่าเฮ้ยใกล้เวลาที่จะต้องไปตากหรือยังนะคะ เราก็สามารถเข้า Home Dashboard ได้ และก็ดูซีรีส์ไปด้วยกันได้เพียงแค่แบบว่าหลุบตามานิดนึงว่าอ๋อเหลืออีก 3 นาทีเหลืออีก 5 นาทีแล้วค่อยไปตากนี้ก็ได้เหมือนกันโดยที่ไม่รบกวนเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปแบบว่ากำลังดูกำลังอินกับซีรีส์อยู่นั่นเองค่ะ เราเชื่อมต่อไว้แล้วเนี่ยเราเชื่อมต่อเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ และก็ Account ของไอเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลาย เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่เครื่องซักผ้าอย่างเดียวนะ ได้ทุกอย่างเลยที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของ LG ค่ะ เอาละค่ะ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเนาะหารีโมทไม่เจอเฮ้ยจำไม่ได้ไปวางไว้ที่ไหน ไปลืมไว้ หรือแม้แต่ถ่านรีโมทหมดกระทันหันแบบนี้นะคะ ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะหมดไปเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยใช้ทีวีของ LG ค่ะ และก็ใช้ควบคู่ไปกับแอปพลิเคชัน LG ThinQ นั่นเองค่ะ ชีวิตของเราก็จะง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะยุคนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะเราจะต้องแบบว่าก้าวทันให้ทันเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกฟังก์ชัน ทุกการออกแบบของ LG ของเราเนี่ยที่จะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นก่อนใคร ได้รู้ก่อนใครแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อ้าวนี่ไงรีโมทอุ้ยอยู่บนโซฟา
Proactive care. LG ThinQ. Smart application.